นี้ทีมไทยเองก็ถือว่าเกมรับเหนียวแน่นนะครับ
ครับ เริ่มจะขึ้นนำแล้ว เกมดีขึ้นครับทีมชาติไทย
หัตถยาจะเสิร์ฟฮะ นี่ครับชิมามุระ ซึ่งอายุ เยอะที่สุดในทีมญี่ปุ่นชุดนี้ครับ ประสบการณ์เยอะที่สุด หัตถยาเสิร์ฟมานิชิวะรับแล้วโมมิอิไหลยาวๆมาชิมามุระครับตีผ่านบล็อกของไทยไปได้ฮะ
ครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับญี่ปุ่น จังหวะตีไหลหลังยาวนะครับ ของชิมามูระครับครับทัดดาวพยายามมาช่วย
เสิร์ฟโดยชิมามุระ ชัชชุออนรับปราณีมากทัดดาวขึ้นตีบอลนี้ ยังงัดขึ้นมาได้ครับญี่ปุ่นฮาวิ